ขนมเทียนสูตรไร้ใบตองนะคะ สูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่สามารถหาใบตองได้นะคะ วิธีห่อนะคะ ก็ทำเป็นกรวยแบบนี้ค่ะ นี่ ก็ใส่ขนมลงไป เสร็จแล้วก็ให้เราทบลงไปแบบนี้นะคะ พับแบบนี้ ให้มันเป็นสามเหลี่ยมอะค่ะ ส่วนถ้ามันเหลือแบบนี้นะคะ ก็ให้เราพับเข้าไปข้างในอีกรอบนึง นี่ แบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วก็ทบลงมาค่ะ นำส่วนที่เหลือนะคะ สอดเข้าไปข้างใน ด้านล่างแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hokkaido Story ช่วงนี้เป็นช่วงตรุษจีนนะคะ บุ๋มก็เห็นหน้า Facebook นะคะ มีแต่คนทำขนมเข่งทำขนมเทียนนะคะ บุ๋มก็อยากทำบ้าง วันนี้ก็เลยมาทำขนมเทียน สูตรไร้ใบตองนะคะ เหมาะกับคนที่ไม่สามารถหาใบตองได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันจากการผัดไส้นะคะ ก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ พอติดไฟน้ำมันร้อนแล้วก็จะใส่กระเทียมสับลงไปนะคะ ก็ปริมาณก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ก็ให้เราใส่น้ำตาลลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยนะคะ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราผัดค่ะ หลังจากนั้นบุ๋มจะใส่กะทินะคะลงไป ประมาณ100กรัมค่ะ พอผัดไปสักพักนะคะ บุ๋มก็จะใส่ถั่วเขียวเลาะเปลือกที่นึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ใช้ประมาณ300กรัมค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เราผัดไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงที่เราผัดก็ให้เรา ใช้ตะหลิวนะคะ บีบีไปด้วย หอมมากค่ะตอนนี้ เมื่อกี้บุ๋มลืมใส่เกลือนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะใส่เกลือตามลงไป หลังจากที่เราใส่เครื่องปรุงต่างๆ แล้วก็ชิมรสเป็นที่พอใจแล้วนะคะ ก็ผัดไปเรื่อยๆ จน ไส้นะคะ ร่อนไม่ติดกระทะแบบนี้นะคะ ไม่มีเศษติดบนกระทะแล้วนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ เนื้อจะแห้งประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมแป้งกันนะคะ อันนี้ผมจะใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียวธรรมดา 100 กรัมนะคะ เสร็จแล้วผมก็จะใช้แป้ง ข้าวเหนียวดำนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ผสมกันนะคะ อย่างละ 100 กรัม แล้วก็ ให้เราผสมแป้งนะคะ ให้มันเข้ากันก่อน เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลไปนะคะ บุ๋มใส่ไปประมาณ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ เกลือนิดหน่อยค่ะ ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ คนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราก็จะใส่ น้ำกะทิลงไปนะคะ ตอนใส่น้ำลงไปต้องค่อยๆเทลงไปนะคะ เพราะถ้าเกิดว่ามันเหลวมากไปมันจะแก้ยากนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปค่ะ พอเนื้อมัน เริ่มที่จะนวดได้แล้วนะคะ ก็ให้เราใช้มือนวดค่ะ ตอนนี้เราก็นวดแป้งได้ที่แล้วนะคะ สังเกตได้จากนี่ค่ะ แป้งจะร่อนไม่ติดกับ ชามผสมนะคะ แล้ว นี่ค่ะ น้ำกะทิที่บุ๋มใช้ไปก็ยังใช้ไม่หมดนะคะ ที่บุ๋มตวงมา 180 ml นะคะ ก็ใช้ไม่หมด ตอนนี้เราได้นวดแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ คือว่าที่ฮอกไกโดมันไม่มีใบตอง ถ้าจะซื้อก็ต้องสั่งจากแม่ค้านะคะ ซึ่งก็มีค่าส่งอีกก็เนาะ ไม่คุ้มนะคะ เนี่ยผมก็จะใช้ตัวนี้นะคะนี่ cooking sheet ตัวนี้นะคะ หรือว่ากระดาษไข ขนาดที่ผมใช้ก็คือจะมีความกว้างอยู่ที่ 30 เซนนะคะ นี่นะคะ พอเรา ตัดความยาวมาได้ที่ 20 เซนแล้วนะคะ ก็ให้เราพับครึ่งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้มีดค่ะ ตัดไปแบบนี้นะคะ ตัดไปก็จะแบ่งครึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เราทบ ครึ่งอีกรอบนึงค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราตัดเหมือนใบตองนะคะ ก็คือ จะตัดแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นด้านยาวนะคะ อันนี้ก็ เป็นด้าน ตัดอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของกระดาษไขนะคะ ที่เราตัดเรียบร้อยแล้ว พอเรา เปิดออกมานะคะ ก็จะมีรูปทรงแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราได้กระดาษที่จะใช้ห่อขนมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปห่อกันเลยค่ะ เราก็จะทำการ ปั้นไส้ขนมนะคะ ให้เป็นลูกกลมๆแบบนี้นะคะ ตามขนาดที่เราต้องการ ก่อนที่เราจะห่อขนมนะคะ ก็ให้ใช้น้ำมันนะคะ ทาไปที่ถาด ที่เราจะใช้วาง แป้งที่เราห่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้มันติดถาดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม ปั้นแป้งกันนะคะ ก็ให้เราปั้นแป้งนะคะ แล้วก็ แผ่แป้งออกแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาไส้ มาวางไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็ค่อยๆห่อ ใช้แป้งนะคะ ห่อไส้ให้มิดแบบนี้ค่ะ นี่ นะคะ วางไว้บนถาดค่ะ นี่นะคะ ค่อยๆ ใช้แป้งนะคะ หุ้มไส้ให้มิดนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราปั้นตัวขนมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมาถึงขั้นตอนการห่อด้วยกระดาษไขกันแล้วนะคะ วิธีห่อนะคะ ก็ทำเป็นกรวยแบบนี้ค่ะ นี่ พอเราได้กรวยแบบนี้แล้วนะคะ ก็ใส่ขนมลงไป เสร็จแล้วก็ให้เราทบลงไปแบบนี้นะคะ พับแบบนี้ ให้มันเป็นสามเหลี่ยมอะค่ะ ส่วนถ้ามันเหลือแบบนี้นะคะ ก็ให้เราพับเข้าไปข้างในอีกรอบนึง นี่ แบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วก็ทบลงมาค่ะ นำส่วนที่เหลือนะคะ สอดเข้าไปข้างใน ด้านล่างแบบนี้นะคะ เราก็จะได้รูปทรง ขนมแบบนี้นะคะ ค่ะ ทำเป็นกรวยนะคะ ใส่ขนมลงไป กลับด้านมาแล้วก็พับ ด้านนี้ลงไปนะคะ ก็ นี่ค่ะ พับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ถ้ามันเหลือเราก็ทบเข้าไปข้างในนะคะ กลับด้านมาเสร็จแล้วก็สอดปลายนะคะ เข้าไป ค่ะ เราก็จะได้รูปทรงขนมประมาณนี้นะคะ มันก็อาจจะ ไม่เหมือนกับการใช้ใบตองห่อนะคะ แต่อันนี้ก็เป็นการประยุกต์ใช้นะคะ วัสดุที่เรามีอยู่นะคะ ตอนนี้ห่อขนมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามานึ่งขนมกันนะคะ ใส่น้ำลงไปในลังถึงค่ะ เสร็จแล้วก็เอาขนมเรียงลงไปนะคะ เรียงขนมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามา นึ่งขนมกันเลยนะคะ ติดไฟค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝานะคะ ตอนนี้เราจะใช้ไฟแรงก่อนนะคะ เดี๋ยวพอ น้ำมันเดือดสักพักเราจะลดไฟลงนิดนึงนะคะ พอนึ่งขนมด้วยไฟแรงสุดได้สักพักนะคะ ผมก็จะลดไฟลงนะคะ เหลือเบอร์4นะคะ ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะใช้เวลานึ่งประมาณ 20 นาทีนะคะ ตอนนี้นึ่งขนมมาครบเวลาแล้วนะคะ เรามาปิดไฟดูกันค่ะ ทะเดม เดี๋ยวเราจะรอให้ขนมเย็นสักพักก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาแกะดูขนมพร้อมกับมาชิมกันนะคะ ตอนนี้ขนมเทียนเราเย็นลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะชิมกัน นี่นะคะ รูปทรงของขนมเทียนที่เราใช้กระดาษไขห่อก็จะประมาณนี้ สำหรับใครที่ไม่มีใบตองในการห่อขนมเทียนนะคะ ก็ลองไปใช้สูตรนี้ดูนะคะ ขนมเทียนห่อด้วยกระดาษไขค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะชิมกันนะคะ นี่นะคะ ใช้กระดาษไขแบบนี้ห่อนะคะ ไม่ต้องทาน้ำมันเยอะนะคะ อันนี้บุ๋มไม่ได้ทาน้ำมันอะไรเลยนะคะ ไม่ติดกระดาษเลยนะคะ เรามาผ่าดูข้างในกันนะ เนื้อขนมข้างใน นี่ค่ะ เหนียวนุ่ม โอเค เรามาชิมกันนะคะ ขนมตัวแป้งนะคะ เหนียวนุ่ม ส่วนไส้ข้างในก็จะมีรสชาติเค็มหวาน แล้วก็เผ็ดนิดหน่อยจาก รสชาติของ พริกไทยนะคะ ก็ใครไม่มีใบตองนะคะ ลองเอาสูตรนี้ไปทำกันดูนะคะ ขนมเทียน ห่อด้วยกระดาษไขค่ะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Hokkaido Story ของบุ๋มด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ